สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ มาเด้อกินตำบักหุ่งมาเด้อพี่น้อง นี่เดี๋ยวสิไปเอาทุนมากินกับ
รสชาติคนละแบบ
มีไหนมันคล้ายๆกันกับสายบัวนะ
บอก
แต่ว่ามันมีรสหวาน
เดี๋ยวจะไปเอามาให้สริม โอ้ยเป็นหน้าผากตำอันนี้ ไปกินที่บ้านคุดมะฮง กินเมียงหลายจนอึด
แต่เก่าพิษกันหย่อนนะ
เออ โอ้ตับแม่ซื้อตรับตรับตรับมานำเจ้านี้
นั่นก็คือตับมันก็จะบ่หวาน
ตับกับปิ้งปลาดุก โอ้หมักที่กวนผมได้นี่
โอ้ เป็นไงมันแถบละ
25 บาทกับ 20 บาทหมักที่ควร ถ้าแบงให้กินเด้อผัวเฮาถ้าบ่ทันมากินเขาวผัวเฮากำลัง
มันคือเอามาบังนี่ดีละ
ก็เอามาโลดมาค่ะทุกคนกินส้มตำเอาไว้ผ้าเขาโลดเอาเอียงเอียงใส่หันน่ะ โอ้เมื่อคืนนี้กรีดยางเขาไปเต้น ไปสะบ้อไปสะบ้อวะชิมดูทูน ทูน
คุณท้องใจ
ท่องใจ ป้าเมียมาเลยว่าสั่นป้าเมียมาเลยอายมึงไปมึงไปขอว่ากรีดยางอยู่
<coughs> มันดังไม่ค่อยเป็นหรือเปล่า
โอ้ย มันไก่ๆกันหนึ่งเนาะ
เนาะ
มานี่อันสวนยางเฮามันเป็นโน่นโน่นขึ้นไหมโอ้ยมันก็
ลำโพงมาหาอะไรพี่เนาะ
เออชัดเจนปานอิหยังพุ่นแล้ว
แต่อยู่บ้านเขาก็ยังมีเนาะ
แซ่บแซ่บบอกต่อ มาเด้อพี่แตง พี่แตง พี่รถมาเด้อกินส้มตำ
มันไปซื้อกันไปซื้อยาเลยบ่
ไผ
กูจัง
จะเล่าอันนั้นมือใด
หือ
แกฉีดยาวันไหน
อ่ะพี่ชอบไหว
มันบ่ทันยาแมวมันน่ะพูดแล้ว เอาเฟตู้เย็นไว้ หมด หมดหน่อยหลายหลายพี่น้อง
มันไม่เคยเป็นหยัง
มันมาหมุนกินอีหยัง
นี่มองไหนก็หลาย
เออ
โอ้สีมันแจ่มดีเว้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
สีสดใส ถ่ายรูป
มาอันนี้นะเสริมกินกับเขาวได้ซื้อมากินกับเขาว สงสัยเจ้าเถาแห้งแล้ววะกินหมากใหม่กับเขาวแห้ง
ใครว่าส่งมาให้
เอากะจิโก้นั่นเด้ซื้อมาฝากตาชาติแล้วตัวว่าอันเอาตัวว่าหมากพี่พวนข่อยเสื้ออีดีได้ข่อยบ่อันบ่ได้หูจักเลยว่าเป็นหมากองุ่น
คนเพื่อนสั่งกับว่าหมากพี่พวนดี
เออแล้วมันตัวข่อยอีกเชื่อนึงเออนี่แหละหมากพี่พวนแล้วว่าเป็นจังซี่แล้ววะ ข่อยว่าหมากอีหยังนี่อีพอเขาฝากให้เจ้านี่ หมากพี่พวนแล้วว่า มาเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่ง นี่ กินอันนี้บาง
แล้วนู่นพร้อมเมื่อไปจังเลยปลาก้อยก็กินอยู่บ่
ทุน
เหมือนทุนพญาค่ำไม่ทุนท่องใจ มันเหมือนทุนท่องใจ
ไปไปเขาจะหูจักพญาคำนี้
อืม
เขาจะถามว่าพญาคำเลยอี
เอาก็บ่แห้งในเบาไปเตือนเลยตัวเนาะ
เนาะ
พอได้ค่ำนี่ นาบ่าวพญแม่ยายสู้
พ่อถือตัวละ25 บาท
นี่น่ะ
25 บาทเอง มากลุ่ม ผักมันหลาย อันใดก็อยาก
เอา
อันใดก็แซ่บ
แซ่บๆอันนี้ล่ะ
กินก็ผักขาเลยก็แซ่บ
เจ้ากินข้าวไหม้บ่
บ่
ข้อยกินข้าวไหม้เลย
กินกับชะอม ชะอมกินกับส้มตำอร่อยนะบ่แม่นแต่เอาไปทอดใส่ไข่เด้อ แต่กลิ่นมันจะฉุนมาก มันจะคล้ายๆอ่ะสตอ ข้มเหม็นน่ะนะ
เอากล้วยมันอ่างไปแต่งจักหน่อย
เดี๋ยวชายอยู่ เดี๋ยวจบก่อน ไปเอง
อ่างมันสิแต่ง
ว่าสิลงไปหาอีเพิ่นจันยังบ่ทันลงไปอยู่มื้อนี้ คร้าน เดี๋ยวสิให้น้าเสริมเฮ็ดคอก คอกควายอยู่
มันจะได้มีกูเดิมบ่ เอาหกต้นก็ได้นะ
คอกง่ายเลยเนาะ
บ่ได้เด้เฮ้ย มันต้องระดับ 20 พุ้นแล้ว 10 กว่าต้นพุ้นล่ะ
เพิ่นสิอ้อมเนาะ
คอกงัวหรือคอกควาย
คอกควายพี่
ไอ้ที่เหลือ
บุงกกเดือ
ควายสามตัวเนาะ
ควายสามตัว แต่ว่ามันไปได้ทั่วทีปนะเว้ย
โอ้ย เฮ็ดคอกบ่หรือว่าเฮ็ดเฮือนมัน
ทำคอก คอกอ้อมไปเบิดนะแม่ อ้อมสวนหญ้านะแม่
เฮ็ดโห เฮ็ดโหอ้อมบ่
พอกัน เออ คอกก็ได้ หัวก็ได้
หัวแห้ง
ลากไก่บ้านนะ ลากไก่บ้าน ลากไก่บ้าน
มื้อนี้ตาชาญบ่อยู่ ตาชาญไปเตางอย ไปซื้อในผัก
มาแล้วว่าซั่น มันมาน่ะ
ผักปลอดสารพิษทุกคน
ปลอดสารพิษนี่นะ มันก็งามเลยเนาะ หมากเนาะ สะออน สะออนปลาดุกเพิ่น มันจังได๋จังหนึ่งมัน 50 เพิ่น
ครับ ไปเบิ่งบักพร้าวอยู่
ยังไง
อยู่พุ่นยังบ่ทันแก่ เนาะ กาสิมาเฝ้ากินบักพร้าวอยู่อันเถียงยายกะ
บ่ทันแก่
บ่ทันแก่จักเทื่อ
ตาชาญเนาะ อันผ่าหมู
มันเป็นนั้นก็มะพร้าวนั้นเนาะ
มันเผาง่าย
เออ
มะพร้าวง่าย
ถ้ามื้อเช้านี่เห็ดบดออก
เห็นเขาเอามาขาย มันบ่ค่อยแกงลูกแกงอ่อนเนาะ
อยากเอามาแต่ซุปอย่างเดียว ข้อยบ่ค่อยอยากกินแกง ข้อยอยากซุป
ซุปแบบบ่มีใครกินอ่ะ ลูกบ่กินซุปแซ่บเป็นตะเก่า ต้องนึ่งจ้ำแจ่ว
เออ ก็มักกินซุป ใส่งาหลาย
ๆ ข้อยใส่จนถุงหนึ่งมื้อน่ะ
เออ
ทางไผก็บ่กินนำ กินอยู่ เขากินมาแลบจับๆ นั่นนะครับ มันบ่มีอาหาร
มีจั่งใด ปลาทูเข่งหนึ่งพุ้น ปลาทูเข่งหนึ่ง งาถุงหนึ่ง
ข้อยก็ปลาดุกตัวหนึ่ง แซ่บ ทั้งแซ่บ
ข้อยใส่ตู้เย็นไว้
บ่
ให้มันถุงเป็นถุงใส่ตู้เย็นไว้
เออปั่นหนึ่งเบิดเนาะ มึงรอกินปลาดุกเขาบ่
ถ้าใส่ตู้เย็นไว้บัดนี้ถ้าให้เป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงใส่ตู้เย็นไว้ บัดนี้เฮาอยากเฮาจังอย่าเฝ้าใส่ผักหอม
อืม
เฮาอยากเฮาก็เอามา อันตำใส่ผักหอมอีกเทื่อนึงบัดนี้
อันนี้อัน แบ่งงานก็พ่อก็เจ๋งอยู่
บ่
บ่ง่าย
มันกินหมักที่ควร เอาอีหลี
พอกินง่ายเนาะ
พวกเขากินง่ายได้กินข้าวง่าย
ยุกินหมากใหม่ก็ยังไข่
กินหมากใหม่กินอ้อยเป็นลำนะแม่เออ
มันเอาออกจังไดเนาะ
กินจังไดเขาก็งงอยู่เด้
แต่กี้แม่ก็คือว่าอัน มันกินอันเอียงก็ฮ้อนฮ้อนก็ยังว่าหยำไปนำกันได้เนาะ
บ่เขาบ่ได้ยำเด้อ
ให้จังไดอม
เขาก็เอา
เอาไปข้างหนึง
เอาไปข้างหนึงกินเอา ข้อยก็เลยงง
มันเลี้ยงง่ายเนาะ
อืม
อันนี้ให้แม่
แล้วก็บ่แม่นว่าเพิ่งกินเด้ กินตั้งแต่อยู่น้ำพ่อน้ำแม่เขากินง่าย บางที่มีอาหารนี่เขาก็บ่อยากเลย
อืม
มันหลอกกินปลาดุกเขายังอยู่อะ
บ่ ว่าสิเล่มอยู่แบบไปปั่นไม้แม่บ่เห็น
มันก็แซ่บอยู่แหละเนาะกินกับเขาวก็ได้
มันก็ร่องข้อไง
แต่ข่อยอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ข่อยแบบ อันเคยกินอยู่น้ำอ้อยกับข้าวก็ธรรมดาปกติน้ำอ้อยน้ำตาลเคยกินกับข้าวอยู่
อืม โอ้แม่ก็ซื้อน้ำอ้อยไว้หั่นอยู่ นี่หั่น
แต่ข่อยก็ยังกินเนาะมันว่ากินหมากอันนี้ให้กินง่ายมันบ่มีเม็ด กินกับข้าวมันว่า
ล้างหรือยัง
ล้างแล้ว เออ
อิ่มแล้ว
ยังบ่ทันอิ่ม มาเบิ่งเวลาก่อน เออ มัน 12พุ่น นี่พี่แตง ดูกล้วยสุก ป๊าด
ว่าสิบ้ามื้อนั้นน่ะบ้ามื้อนี้
เออ เดี๋ยวจบคลิปก่อนค่ะ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย